เลือกซูเปอ,อ,อร์ลีนบนแฟรงค์เฟิร์ตบนนานฟ้าแฟรงค์เฟิร์ตเพื่อการท่องเที่ยววันนี้วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมสอง สบายต้องปรับดูอันนี้เป็นเรื่องของสเปีย์ายนนการว้ามื่นต้องวดเฉีย่ยบนี้เพื่อการกรุงเทพผมว่าที่กรุงเทพกรุงเทพน่าจะมีอย่างนี้มั้งเนาะ Uh, uh the hot seppaline condoil uh Mr. Seppalin. Uh Seppaline in the sky of Frankfurt.

นำเที่ยวครับชมเมืองเต้องเปิด